บูรณศิริได้ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับก็
ค่ะ
คือคือคักมากครับในวันนั้นก็มีการแสดงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็หมูย่างตรังเนี่ยก็ถือว่าเป็น
เอกลักษณ์
อาหาร เอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรังในเรื่องของความขึ้นชื่อลือชาด้านอาหารการกินอย่างหนึ่งนะครับก็คิดว่าวันนั้นได้
ค่ะ ค่ะ
ได้ประโยชน์ในแง่ของการประชาสัมพันธ์มากแล้วก็พี่น้องผู้ประกอบการหมูย่าง
อืมค่ะ
ที่จริงผู้ประกอบการหมูย่างของจังหวัดตรังเราเนี่ยรวมทุกทุกจุดทุกอำเภอแล้วนี่ก็ประมาณเกือบร้อยเกือบร้อยเจ้านะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีเจ้าที่ทำสองสามสี่ตัวเจ้าเล็กเจ้ากลางเจ้าใหญ่วันนั้นก็
ค่ะ
มาออกบูธออกร้านกันประมาณสามสิบกว่าเจ้าเนื่องจากว่าเจ้าที่ทำจำนวนไม่มากเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจำหน่ายหมดภายในเวลาประมาณเก้าโมงสิบโมงก็หมดแล้วก็เลยต้องคัดเลือกเจ้าที่เขามีกำลังนะชั่วโมงสองชั่วโมงนะ
ค่ะ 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 ชั่วโมงเดียวนะคะทุกปีคือไปดูสองชั่วโมงก็หมดแล้วค่ะค่ะ
แป๊บเดียวก็หมดแล้วก็ปีนี้ก็จำหน่ายราคาถูกเป็นพิเศษ
ค่ะ
ปกติเนี่ยกิโลละสี่ร้อยก็ลดพิเศษเหลือ สามร้อยแปดสิบนะก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดีนอกจากเรื่องของงานหมูย่างแล้วนะครับก็เมื่อวานซืนนะครับท่าน
ค่ะ ค่ะ
อัครราชทูต
อืม
ของประเทศเยอรมนีนะครับท่านก็ได้มาคารวะท่านผู้การจังหวัดพอดีท่านผู้การจังหวัดติดราชการต่างประเทศนะฮะก็ผมไปรับแทนก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่เราจะเข้าสู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประชาคมอาเซียนแล้วก็สิ่งที่ท่านอุปทูต ท่านมาก็เพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำมาหากินเรื่องของอาชีพ
อืม ค่ะ
เรื่องของการท่องเที่ยวแล้วสิ่งที่ท่านถามคือท่านก็อยากจะ นำไปเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็เผยแพร่บอกให้ทางพี่น้องประชาชนที่ประเทศเยอรมันที่เขาอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
สถานที่น่าเที่ยวของไทยโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะภูเก็ตกระบี่เท่านั้นแต่ยังมีตรังอยู่ก็ได้เรียนให้ท่านทราบไปแล้วว่าของตรังเราเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติความบริสุทธิ์
ค่ะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็จะต่างกับทางภูเก็ตทางอ่าวนางที่กระบี่สักนิดหนึ่งเพราะที่โน่นก็จะเป็นเชิงจอแจเชิงแสงสีเสียงอ่าเป็นเชิงธุรกิจ
ค่ะ ธุรกิจค่ะแนวธุรกิจค่ะ
แต่ของเรานี่ความบริสุทธิ์เรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
เรื่องของทะเล นะครับเรื่องของปะการังเรื่องของอากาศต่างๆเป็นต้นท่านก็ค่อนข้างจะมีความประทับใจมากแล้วก็ท่านก็บอกไว้ว่ามีโอกาสท่านจะได้ไปประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนแล้วก็บอกกล่าวให้
อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวเยอรมันเข้ามาเที่ยวในส่วนของจังหวัดตรังต่อไปด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเช้าล่าสุดก็ นักเรียนโรงเรียนในอำเภอรุ่นที่เจ็ดสิบสองนะก็ได้มาดูงานที่จังหวัดตรังเมื่อคืนก็ได้พักค้างคืนที่โรงแรมธรรมรินทนาหนึ่งคืนแล้วก็ตอนเช้าก็
ค่ะ
มาพบท่านผู้การจังหวัดผมก็ได้นำเสนอวิสัยทัศน์ของจังหวัดตรังให้ทราบว่าเรามีแนวยังไงมีรูปแบบยังไงในการที่จะพัฒนานำตรังไปสู่เมืองแห่งความสุขตามที่
ค่ะ ยังไงค่ะ
ท่านผู้การจังหวัดได้วางไว้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะก็ได้เขาเรียกเปิดบ้านต้อนรับหลายคณะนะคะที่จะมาเยี่ยมเยือนจังหวัดตรังนะคะ
ครับ ครับ
พอฟังท่านแบบนี้นะคะรู้สึกจังหวัดตรังไม่ได้เป็นจังหวัดที่เล็กแล้วนะคะไม่ได้เล็กแล้วนะคะเพราะว่าเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายค่ะซึ่งค่ะก็จะบอกให้นะคะว่าถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆอะไรนี่นะคะหรือว่าท่านประชาชนทางบ้านคุณผู้ชมทางบ้านนี้นะคะอยากจะฝากอะไรเป็นแง่คิดหรือว่าเสนอแนะให้กับทางจังหวัดเพื่อจะได้มีการเพิ่มเติมในการจัดกิจกรรมเพื่อจังหวัดตรังนะคะก็สามารถที่จะฝากมาทางรายการได้นะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ไม่เล็กครับไม่เล็กครับนะ
ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ค่ะซึ่งช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
เราสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดภัยพิบัติได้อย่างง่ายๆ ลดการใช้พลังงานในบ้าน ด้วยการปิดโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อไม่ใช้งาน ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างประหยัด ลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มเครื่องฟอกอากาศให้กับโลก ด้วยการปลูกต้นไม้ เรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ หรือจะปล่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำ คำตอบอยู่ที่ใจคุณ เราฝ่าฟันมาเพื่อดินแดนไทยหลายชั่วคนแล้ว ที่เหลือเราแค่ทำหน้าที่เป็นคนดี เพื่อปกป้องรักษาประเทศแล้วมุ่งไปสู่ความเจริญ ด้วยความรักและความสามัคคีของคนไทย เพื่อประเทศไทย สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังร่วมส่งเสริมความสามัคคีทุกรูปแบบ
ค่ะกลับมาพบกับในช่วงที่สองนะคะกับรายการตรังเมืองแห่งความสุขกับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะซึ่งก็เราก็ยังคงพูดคุยนะคะกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านชัยยศธงชัยค่ะเมื่อกี้ก็หลากหลายประเด็นนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมในจังหวัดตรังนะคะซึ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นนโยบายคิดว่าน่าจะเป็นนโยบายทั้งโลกเลยนะคะที่ให้ความสำคัญนั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังเป็นนโยบายหลักของทาง
ครับ ครับ
เอ็น บี ที Green ด้วยที่จะให้มีเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างจิตสำนึกในการลดโลกร้อนด้วยนะคะซึ่งในส่วนของจังหวัดตรังค่ะว่าเรามีกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะท่านไหนๆเราก็เป็นเมืองที่ถือได้ว่าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินี่มีเยอะมากค่ะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คนตรังส่วนใหญ่ก็จะมีจิต
ค่ะ
วิญญาณที่รักทรัพยากรธรรมชาตินะครับเรื่องของการ
ค่ะ
ตัดต้นไม้เรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นถ้าหากว่าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยชาวตรังจะไม่ยอมให้ตัดอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นฐานที่ดีในเรื่องของการอนุรักษ์
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่สร้างให้จังหวัดตรังเช่นเรื่องของปลาพยูนเรื่องของหญ้าทะเลต่างๆนั้นเป็นต้นก็เป็นจุดหนึ่งที่จะเสริมก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะครับ
ค่ะ
รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างถิ่นด้วย
อืม
นะเข้ามาจังหวัดตรังแล้วก็ขอให้ระลึกถึง
ค่ะ
ถึงความต้องการของชาวตรังก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อนหน้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของจักรยานผมคิดว่าถ้าหากว่ามองประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับบางประเทศเนี่ยแม้ว่ามีความเจริญมากรถเก๋งรถหรูต่างๆเยอะแยะหมดแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังหันมาใช้จักรยานยนต์เช่นแถวสแกนดิเนเวียอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยก็ต้องคิดถึงจังตรังเนี่ยนะนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักจักรยานที่มาปั่นเนี่ยเขามีความประทับใจมากเนื่องจากว่าบ้านเมืองของเรามีลักษณะเป็นเนินสูงเป็นภูเขาไม่สูงมากนักแล้วก็
ค่ะ
เขาปั่นแล้วเขาบอกว่ามีความสุขมากในในจังหวัดตรังเนี่ยนะครับแล้วก็เขาชอบมากนะครับเนื่องจากว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันก็อยู่ไม่ไกลนักเช่นสมมติว่าขีดความสามารถของเขาปั่น beginner เนี่ยปั่นได้สักสิบกิโลเอาอาจจะปั่นจากตัวจังหวัดไปอำเภอนายงก็จะมีที่ท่องเที่ยวก็คือถ้ำเขาช้างหายก็จะได้พักผ่อนไปดูสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกลับมาก็โอเคหรือว่าไกลจากนั้นหน่อยสัก
ค่ะ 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 ใช่ใช่ค่ะ
สี่ห้าสิบ กิโลอาจจะไปที่
ทะเล
อำเภอสิเกา ไปที่หาด
น้ำตก
ใช่ไหมฮะก็กลับมาก็โอเคนะนี่เป็นสิ่งที่คิดว่าธรรมชาติสร้างแล้วก็มีความพร้อมมากผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ในโอกาสที่จะเสริมตรังเมืองแห่งความสุขเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะมาเน้นในเรื่องของทำให้ตรังเป็นเมืองจักรยานก็น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่ง
ลด
ตอนนี้ครับลดมลภาวะด้วยแล้วก็ให้ประชาชนได้ออกกำลังกายซึ่งของเราจริงๆถ้าในแง่ของการรับประทานอาหารที่เราบอกว่า
มลภาวะด้วยค่ะ
มีอาหารอร่อยมากเนี่ยพอตรวจสอบในแง่สาธารณสุขนี่เขาบอกว่าคนตรังเนี่ยมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างจะสูงมากนะเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
เราทำยังไงถึงทานอาหารให้มีความสุขไม่ต้องกลัวในเรื่องของหมูย่างอะไรต่างๆก็คือการออกกำลังกายหลังจากที่ได้ทานอาหารพวกนี้แล้วมันก็จะ
ของสุขภาพด้วยค่ะ
balance มันก็สมดุลกันนะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีก็เป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะ รักษาแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก็คือเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่ได้คุยกันไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้จังหวัดตรังก็มีในส่วนของการรณรงค์ปลูกต้นไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ค่ะในหลายๆที่ด้วยค่ะ
เรื่องปลูกต้นไม้นี่แบบอย่างที่ดีคือพระท่านชวนหลีกภัยนะท่านก็เป็นบุคคลที่คิดว่ารักต้นไม้แล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสมีจังหวะท่านก็พยายามพูดคุยแล้วพยายามส่งเสริมให้ส่วนราชการต่างๆรวมถึงพี่น้องประชาชนได้หันมาปลูกต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับถ้าหากว่าเป็นไปได้ต้นไม้เราไม่จำเป็นจะต้องปลูกครั้งหนึ่งสี่ห้าสิบต้นหรอกนะท่านที่มีพื้นที่ว่างอยู่หลังบ้านหน้าบ้านข้างบ้านเนี่ยก็อาจจะปลูกต้นมะม่วงปลูกต้นไม้ที่เป็นผลไม้สามารถที่จะใช้ผลมารับประทานอะไรพวกนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ได้นะขอให้ปลูกต้นไม้เถอะนะครับเพราะว่า
ค่ะ มีกิจกรรมที่ท่านผู้ว่าไปปลูกด้วยนะคะใช่ไหมคะว่าช่วงของวันแม่ด้วยนะคะวันนั้นค่ะ
ครับผมฮะ ฮะ ครับ
ก็ร่วมกันปลูกต้นไม้แปดสิบล้านต้นเพราะว่าปลูกทั่วประเทศด้วยนะคะ
ครับ ฮะปลูกทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
คือคือต้นไม้นี่ท่านผู้การจังหวัดก็ให้นโยบายว่าทุกครั้งที่มีกิจกรรมก็พยายามเสริมสอดแทรกในเรื่องของการปลูก
ค่ะ
ต้นไม้เข้าไปด้วยนะครับก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับที่ไปปลูกนะครับคนละสอง
ค่ะ
สาม สี่ต้นก็แล้วแต่นะนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นลักษณะนำนำร่องแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี
ค่ะ
น้องๆนักศึกษานักเรียนมาช่วยกันปลูกก็จะเป็นการสร้างคุณค่าที่ดีในเรื่องของการสร้างต้นไม้ สร้างทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
สร้างสิ่งที่คิดว่าเราควรจะต้องช่วยกันเพื่อให้ธรรม